เปิดภาพล่าสุด หรั่ง เพชรฎีในวัย 46 ขวัญใจสาวๆยุค 90 แจ้งเกิดจากเบญจรงค์ห้าสี เปิดภาพล่าสุด หรั่ง เพชรฎีในวัย 46 พร้อมเผยเหตุเลือกหันหลังให้กับวงการ หรั่งอธรรมนูญศรีฤกษ์หรือชื่อใหม่เพชรดีศรีฤกษ์พระเอกชื่อดังขวัญใจสาวๆยุค 90 ที่แจ้งเกิด จากการได้รางวัลชนะเลิศเป็นหนุ่มโดมอนเมือง 1993 และผลงานละครที่ทำให้แฟนๆรู้จักเขาอย่าง เบญจรงค์ห้าสี เงงเงงเงมัจจุราชติง ลูกสาวกำนัน มะปรางข้ามรั้วเป็นต้น โดยเขาได้กลับมารับงานละครอีกครั้งเมื่อปี 2562 ในเรื่องนาง 12 และบ่วงสไบถึงแม้ว่าจะอายุ 46 ปีแล้วยังดูหล่อเหมือนเดิมจุดเปลี่ยนชีวิตที่หันหลังให้วงการจริงๆแล้ว ตอนที่เฟสตัวออกไปอาจจะเป็นเพราะว่า เรามีความรู้สึกว่าเราสุขภาพไม่ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผมร่วงร่างกายต้านไม่ไหวมันเป็นผลจากการทำงาน หนักมากช่วงนั้นแต่เราไม่ได้โทษใครนะพูดถึงว่า เราอาจจะดูแลสุขภาพได้ไม่เต็มที่พอและช่วงนั้นเป็นช่วงวัยรุ่นปลายๆด้วยเราก็มีกิจกรรมค่อนข้างเยอะทำโน่นทำนี่ไม่ค่อยได้พักผ่อนและเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพขาก็ไม่ค่อยดีก็เลยทำให้ตัวเองคิดว่าเฟสตัวออกไปก่อนไหมและก็สองบทที่ได้รับค่อนข้างที่จะได้รับค่อนข้างจะอินดี้นิดหนึ่งก็หมายความว่าแอนตี้กับความคิดของผู้ใหญ่บ้างก็เลยทำให้ตัวเราหยุดไปและก็ไปเพื่อรักสุขภาพไปเปลี่ยนมุมมองของตัวเองครับกายพร้อมใจพร้อมและเสียงเรียกร้องจึงกลับมาแน่นอนแน่นอนครับทุกครั้งไปที่เจอหน้าแฟนละครผมโชคดีอยู่อย่างที่ยกจะบอกคือว่าแฟนละครทุกคนในประเทศไทยไม่เคยลืมผมเลยและผมเองดูเหมือนว่าไม่มีงานและก็ออกจากวงการบันเทิงไปแล้วแต่จริงๆแล้วในแต่ละเดือนผมมีงานอย่างน้อย2 ครั้งตามต่างจังหวัดยังมีแฟนๆละครให้การตอบรับผมยังจ้างผมไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานน้อยงานวัดงานบวชหัวเราะไปร้องเพลงไปโชว์ตัวซึ่งมันอาจจะไม่ใช่งานอลังการเหมือนเป็นอีเวนต์ในสมัยใหม่